นิเทศแห่งไตรสิกขาอีกนัยยะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายสิกขาสามอย่างเหล่านี้มีอยู่สามอย่างอย่างไรเล่า สามอย่างคืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายอธิศีลสิกขาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยปาติโมกขสังวร สมบูรณ์ด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้ว่าเป็นโทษเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอธิศีลสิกขา ภิกขุทั้งหลายอธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้สงัดจากกามทั้งหลายสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปีติย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ และย่อมเสวยความสุขด้วยกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อน เข้าถึงจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอธิจิตตสิกขา ภิกขุทั้งหลายอธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่า อธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลสิกขาสามอย่าง พึงเป็นผู้มีความเพียรมีกำลังมีความตั้งมั่นมีความเพ่งมีสติสำรวมอินทรีย์ประพฤติอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาเถิด พึงแผ่จิตครอบงำทิศทั้งปวงด้วยสมาธิอันหาประมาณมิได้ เช่นเดียวกันทั้งข้างหน้าข้างหลัง ทั้งข้างหลังข้างหน้า เช่นเดียวกันทั้งเบื้องต่ำเบื้องสูง ทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำ เช่นเดียวกันทั้งกลางวันกลางคืนทั้งกลางคืนกลางวัน นั่นท่านกล่าวว่าเป็นเสขปฏิปทา หรือการประพฤติธรรมหมดจดด้วยดี นั่นท่านกล่าวว่าเป็นผู้รู้พร้อมในโลกมีปัญญาถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติ วิโมกข์แห่งจิตย่อมมีแก่บุคคลนั้นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นตัณหา เพราะความดับสนิทแห่งวิญญาณเหมือนความดับสนิทแห่งไฟฉะนั้น